แพท ณปภาควงโอ๊ต ปราโมทย์เผยสาเหตุรักก็อดจางเพราะหมดแพชชั่น หลังนักแสดงและพิธีกรสาวอารมณ์ดีแพท ณปภาออกมาเปิดเผยว่าลดสถานะกับหนุ่มคนสนิทอย่างก๊อตว่าตนนั้นตัดสินใจบอกอีกฝ่ายตรงๆว่าขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน พร้อมให้เหตุผลไว้ว่าอยากโฟกัสกับการดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนให้ดีที่สุด ต่อมาฝ่ายหนุ่มก๊อตได้ลงภาพไว้ใน IG เป็นภาพของแพทที่เจ้าตัวเก็บไว้บนรถ พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้อย่างหวานซึ้ง "You are my inspiration" คุณคือแรงบันดาลใจของผม บ่งบอกว่ายังไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ ล่าสุดแพท ณปภาควงคู่จิ้นอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ไปเปิดใจถึงสาเหตุความรักร้างๆในรายการแฉ สรุปโดยรวมได้ว่ายอมรับว่าถอยห่างจากสถานะแล้วจริงๆ สาเหตุนั้นเพราะแพทไม่รู้สึกแฟร์กับอีกฝ่าย เหตุอยู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่าไม่อยากมีโมเมนต์หวานๆอะไรแล้ว อยู่ในหัวก็มีแค่ว่าวันนี้ลูกกินอะไรหรือยัง คุณแม่ที่ป่วยอยู่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สบ้างหรือเปล่า ต่อจากนั้นก็คิดเรื่องงานวนไปจนไม่มีที่ว่างให้ไปคิดถึงโมเมนต์หวานๆเลย และมันก็จางความสนใจและความสำคัญลงไปจนรู้สึกว่าไม่แฟร์เลยคุยกันตรงๆ นอกจากนี้แพทยังแซวคู่จิ้นอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ด้วยว่าตอนนี้เข้าใจโอ๊ตแล้ว เพราะตอนที่อีกฝ่ายเกิดเรื่องนั้นเอามาแซวว่าหมดแพชชั่นมันมีจริงๆหรอ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตนเองรู้แล้วว่ามีจริงๆ อาการมันหมดแพชชั่นมันเป็นแบบนี้นี่เอง